สวัสดีครับแต่วันนี้ไม่ได้มาขายของนะครับ เราจะพามาดูหมาขี้เซานะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หมาขี้เซาอยู่หรือเปล่าครับ เราจะลองเดินไปดูนะครับ ไปกันเถอะ เจ็บตีนนิดนึงนะฮะผมไม่ได้ใส่เกิบ พอเดินมาตรงนี้นั่นไงหมาขี้เซาอยู่ตรงนั้นครับ วิ่งมาแล้วครับหมาขี้เซา อุ้ยวิ่งไปไหนเนี่ย สวัสดีหมาขี้เซา เจ้าหมาขี้เซา นี่นะครับหมาขี้เซาเขาไม่ค่อยเขาไม่กินข้าวนะครับ หมาขี้เซาตัวนี้ เขาได้ ขี้เซานะครับเพราะ เขาไม่กินข้าวนะฮะเขาเขานอนเฝ้าข้าวนะฮะ เขาไม่กินข้าวนะฮะวิ่งไปไหนแล้วนะฮะจังหวะนี้ เตะไหมนะฮะ นี่นะแนมอะไรครับ วิ่งวิ่งไปแล้วนะครับหมาตัวนี้ชื่อว่าลาเต้น้อยร้อยลีลานะ ไปไหนแล้วนะครับ นู่นไปนู่นแล้วครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอย่าพึ่งครับ ก่อนที่เราจะ เออจบนะฮะเรามาดูคนกินนะฮะว่าคุณได้มาจากอะไร ถือครับ คนกินนี้คุณได้มาจากไหนครับ
จากจับสลากของขวัญครับ
ไหนครับนี่คือหน้ามันฮะ ลอง มันมีที่จุกหูตรงนี้นะ เราสิลองส่องเข้าไปดูนะตรงนี้ จึ๊บ ดำปิดปีเลย มีอะไรไม่รู้นะฮะน่าจะมีขี้มือ นะฮะสามารถเตะได้ด้วยแต่เรามาเตะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมันขี้ฝุ่นเกาะนะฮะ หนึ่งสอง ไอ้เจ้าไอ้เจ้า เตะไหมครับเตะมาให้กล้องครับ เตะมาให้กล้องครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเตะให้โดนกล้องไหมครับ เออ โดนก็โดนจริงๆครับ เออ